สวัสดีค่ะ ชนิธร สุนทรพันธ์จากแบรนด์ DECYCLE บริษัท Wintrade Product ค่ะ เดิมบริษัทเราเนี่ยทำเกี่ยวกับธุรกิจเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง แล้วก็งาน renovate อาคารมานานกว่า 17 ปีนะคะ จากการที่เราได้มีโอกาสไปดูงานในต่างประเทศ ก็เลยทำให้เราได้เห็นเทรนด์ที่เกี่ยวกับสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นสินค้าที่ ทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืน ก็เลยจุดประกายทำให้ เรานำมาต่อยอดกับธุรกิจเดิมของบริษัทเรานะคะ ก็เลยเกิดเป็นชื่อแบรนด์ DECYCLE DECYCLE มาจากคำว่า Design บวก Recycle คือการนำเอาวัสดุเหลือใช้ กลับมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการออกแบบและพัฒนาทำให้เกิดสิ่งใหม่ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีการนำเอาการดีไซน์เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย สามารถไปเล่นในเรื่องของการดีไซน์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเขาได้ค่ะ จุดแข็งของแบรนด์ก็คือการที่เรานำเอาวัสดุเหลือใช้ เหมือนมากลับมาฟื้นคืนชีพใหม่อะค่ะ มันก็เป็นการช่วยลดขยะให้กับโลก แล้วก็ทำให้สินค้าตัวที่มันไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยกลับมามีคุณค่าเพิ่มขึ้น คิดว่าอันนี้เป็นจุดแข็งที่ช่วยในเรื่องของการทำให้โลกของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ในส่วนของที่เราทำ Product ตัวแผ่นยางปูพื้น DECYCLE อะค่ะ เราเลือกที่จะนำเอาเศษวัสดุยางรถยนต์ที่ใช้แล้วเนี่ยกลับมาทำเนื่องจากว่ายางรถยนต์เนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถทนทุกสภาวะอากาศ ไม่ว่าจะร้อนจัดหนาวจัด มันสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง -50 ถึง 90 องศา จึงเหมาะที่จะเอามาทำแผ่นยางปูพื้นนะคะ โดยการที่เรานำเอายางรถยนต์ที่ใช้แล้วเนี่ยมาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมกับ aggregate ค่ะ แล้วก็นำมา develop ให้น้ำสามารถซึมผ่านได้ ก็เลยจะทำให้แผ่นพื้นตัวนี้เนี่ยไม่ลื่นแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็ง่ายต่อการติดตั้ง ลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งได้เหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ ต่อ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 กันไป แล้วก็สามารถวางได้ทั้งบนพื้นผิวคอนกรีต พื้นดินหรือว่าพื้นอะไรก็ได้ที่เป็นพื้นเรียบนะคะ แผ่นยางปูพื้น DECYCLE นะคะ ตอนนี้มี 2 รูปแบบก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็รูปทรงหกเหลี่ยม ซึ่งรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีทั้งหมด 5 สีที่เป็นสีล้วนก็คือสีเทา สีแดง สีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ก็จะมี 5 สีเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่จะเป็นตัวแบบพิเศษคือจะมี 2 สีใน 1 แผ่นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นลายสีเทากับสีแดงค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลายสีเทากับสีแดงเหมือนกัน ทั้งสองแบบนี้เราจะมี pattern ให้ลูกค้าเลือก ลูกค้าสามารถนำไปต่อ pattern ได้ตามลวดลายที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ สามารถไปดีไซน์เป็นบริเวณ exercise area เป็นสนามเด็กเล่น หรือว่าไปปูตรง terrace ก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้อดีของแผ่นยางตัวนี้เนี่ยมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความแข็งแรงมากนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 4 ตัน ซึ่งเรามีผล test อยู่นะคะ แล้วก็สามารถปูในพื้น outdoor ได้เลย สามารถทนฝนทนแดด แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ลื่นแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เนื่องจากว่านำเอาวัสดุเหลือใช้กลับมาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตัวนี้นะคะ ในส่วนของช่องทางการซื้อนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน www.decyclerubber.com แล้วก็แฟนเพจก็คือ DECYCLE Rubber นะคะ หรือว่าอาจจะผ่านทาง LINE ก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ทางที่ออฟฟิศก็คือที่เบอร์ 027211150 แล้วก็เบอร์ 0843889582 ค่ะ แล้วก็ในอนาคตเรามี plan ที่จะ ขายที่ไทยวัสดุเร็วๆนี้ค่ะ